เบิ่งตับพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งตับจ้าคลอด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 พี่น้องเอ้ย <laughs> ขายตับไอ้แยกบ่ได้พี่น้องจ๋าอยากขอซื้อตับอย่างเดียวเพิ่นก็บ่ให้จ้ะเพิ่นว่าบ่ได้จ้ะพี่น้องอืมแต่ถ้าเป็นร้านประจำสาวโอจ้ะเพิ่นจัดให้เลยจ้ะเพิ่นรู้ดีเลยจ้ะว่าสาวโอต้องการแบบใดแต่อันนี้บ่แม่นร้านประจำจ้ะเพิ่นบ่ให้ตับถ้าว่าถ้าสิซื้อเนื้อต้องแบบว่าเอ้ยถ้าสิซื้อตับต้องมีเนื้อมีหยังแกมนำพี่น้องอืมเสียดายจ้ะมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้จัดเนื้อแต่เนื้องามอยู่จ้ะอืมมาจ้ะพี่น้องมา อืม สวัสดีค่ะมาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวโอพาพี่พน้องมากินซอยจุภูเขาไฟฟูจิจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมาจุนพูนเลย <laughs> น้ำจิ้มขี้เพียคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องพุ่นนาย
ก่อนภูเขาไฟสิระเบิด
อืมก่อนที่เสาไฟพุ่นระเบิดพุ่นระเบิด <laughs> ก่อนที่ภูเขาไฟสิระเบิดนะจ๊ะพี่น้องจ้ามาจะจะอะไรยะฮะยามพุ่นน่ะเห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันทันใดน้ำมันก็จังสี่ละจ้ะอืมลิ้นพันกันเบิด <laughs> จัดไปตามคำขอนะจ๊ะพี่น้องจ้า เอฟ ซี เข้ามาสะโอจัดให้เรียบร้อยเลยจ้ะนะจ๊ะพี่น้องจ้ากินซอยจุวสัน ที่สำคัญนะจ๊ะน้ำอมฤตจ้ะพี่น้องจ้าขาดบ่ได้วันนี้ของคาวคาวมากมากจ้ะพี่น้องจ้าจัดบวกใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม อืม ตัดก่อนพี่น้องตัดก่อน อืม สุดยอดมาพี่น้องมาอืมอยากหัวตับพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งตับสาวโอเนี่ย เฮ็ดเอาเนาะอยู่พี่น้องเอ้ยอืม พอดีว่าห่านประจำจ้ะเพิ่งบ่เปิดจ้ะพี่น้องจ้าเลยได้ซื้อห่านใหม่ได้ตับน้อยเดียวเองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาแบบเอาเป็นแบบเนื้อๆเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าอืมเอาแบบจุเนื้อไปก่อนเลยนี่จ้ะพี่น้องอืม มึงหันว่าสิพันจ้ะพี่น้องจ้าแต่เอาแบบจุเนื้อก่อน นี่เลย บุ้ย เป็นแต่สีแสบ
ไล่ทางข้างก่อน มันบ่งามเอาออก
อ
เอามาแปะไว้คืน
ืม อืม แจ่วขมขมพี่น้องเอ้ยที่มันเข้ากัน แจ่วขี้เพียจ้ะ นี่เลย อืม อืม เนื้อบ่ค่อยหยาบพี่น้องจ๋าเนื้อสดมากอ่ะอยากให้เบิ่งแดงใจวายพี่น้องเอ้ย
ไล่ทางข้างก่อนเอาออกแล้วมันบ่งาม
อืม นี่นะ
มาแปะไว้คืน
อืม ยานบ่งามพี่น้องเขาไฟมันสิบ่ระเบิด <laughs> ไล่ไปที่หลังเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งตับพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งตับจ้าคลอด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 พี่น้องเอ้ย <laughs> ขายตับไอ้แยกบ่ได้พี่น้องจ๋าอยากขอซื้อตับอย่างเดียวเพิ่นก็บ่ให้จ้ะ เพิ่นว่าบ่ได้จ้ะพี่น้องอืมแต่ถ้าเป็นร้านประจำสาวโอจ้ะเพิ่นจัดให้เลยจ้ะเพิ่นรู้ดีเลยจ้ะว่าสาวโอต้องการแบบใดแต่อันนี้บ่แม่นร้านประจำจ้ะเพิ่นบ่ให้ตับถ้าว่าถ้าสิซื้อเนื้อต้องแบบว่าเอ้ยถ้าสิซื้อตับต้องมีเนื้อมีหยังแกมนำพี่น้องอืมเสียดายจ้ะมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้จัดเนื้อแต่เนื้องามอยู่จ้ะอืมมาจ้ะพี่น้องมา อืม อื้อหือ อยากกินของแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เนื้อมันบ่หยาบจ้ะอืม เนื้อมันยำไงพี่น้อง อืม อืม อื้อหือ ต้นหอมกับปานวาซาบิ <laughs> ตีกันดังทวนแบบพี่น้องเอ้ยอืม อืม อืม ขมได้ใจ แซ่บเผิดพัว อืม ลงคอจัดให้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตามคำขอ เอฟ ซี ขอมานะจ๊ะพี่น้องขอหลายมากเลยจ้ะเอาให้กินซอยจุจ้ะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมซอยจุอ่ะสัน จัดให้เรียบร้อยนะจ๊ะอืม ของมักนั่นมันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กินของมักแล้วมันแสบพี่น้องเอ้ยอืม มันนี้จัดมาแบบเป็นเนื้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจะแบบเนื้อจ้ะ ตับมันหายากพี่น้องเขาบอกขายให้จ้ะได้เฮ็ดน้อยๆจ้ะพี่น้องจ๋าอืม อืม จับจนดูดนิ้ว อืม ผักอีเลิศของเข้ากันจ้ะพวกเนี่ย เวลากินลาบกินก้อยกินหยังอยู่พี่น้องจ๋าผักอีเลิศ แล้วก็ใบอันเนี้ย เอิ้นใบอีหยัง ใบแบบกวาดแล้วปลาพี่น้องกับหมูมันออกสมๆอืม พริกเสีย ขาดไม่ได้เลยจ้ะ เวลาหากินของคาวจ้ะพี่น้องจ๋า พอกินจุเสียต้องพักแบบนี้จ้ะแซ่บ
เด็ก กินจุแบบนี้คิดฮอดพ่ออยู่บ้านเลาก็มักคือกัน
อืม กินหอดพ่อกันจ้ะพี่น้องจ๋ากินหอดพ่อปู
บ่คิดฮอดพ่อโต
อ่ะบอกกินหอดพ่อเฮาบ่ <laughs> กินหอดพ่อจ้ะเพิ่นมักจ้ะพี่น้องจ๋าซอยจุแบบเนี้ย จะเป็นเพิ่นมักอีดีจ้ะอืม เพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแต่เห็นเราเห็นจังซี่โอ้ยกูน้ำลายไหลน้ำสูเด้สิว่า <laughs> อืมเพิ่นน่ะพี่น้อง
เลาใช้โทรศัพท์ปุ่มกดเลาคือสิบ่เคยเบิ่งรูปเจ้าของดอกมั้ง
อืม อืม <coughs> มาปูมา แซ่บ
แซ่บแซ่บ
<laughs> ปูเขามาซอง <laughs> วันนี้ซอยจุภูเขาไฟ ปูเขามาซอง แซ่บดีพี่น้องเนื้อบ่หยาบจ้ะ ผู้เธอนี่ยำได้ยำเองพี่น้องเลยอืม แต่นี่ยอมรับจ้ะว่าร้านนี้เนื้อเพิ่นสด ยำง่ายดีจ้ะ อืม กินง่ายกินคล่องจ้ะพี่น้องจ๋าอืม กินง่ายกินคล่องเลย อืม ลูกชุบนี่ก็สุดยอดแล้ว อืมแขกไม่ได้รับเชิญ อืม เห็นตับพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อขี้เขียวหรอกพี่น้องเอ้ยตับก็ได้ โอ้ย ตอนหน่อยปวดพัว อืมดีก็บ่ได้นะพี่น้องเนาะอืมดีก็บ่ได้จ้ะอืม อืม อืม เนื้อก็นุ่มตับก็หวานอืม เอาไปมาตบหัววันเลยนะ <laughs> วัน หลายผดพัวจ้ะอืม ของมักแมงวัน อืม จะเป็นตอนงาม งามไม่ดีจ้ะเนื้อแดงใจวายอยู่อืม ที่ไรได้จัดสด สดของแท้เลยจ้ะเนี่ย เอาไว้พอเป็นพิธี เอาไว้ตอนนึงพอเป็นพิธีจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ตัวไหวเลยบาดเนี่ยอืม สะใจเลยจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยมันได้สิเฮีย สิเฮียอืมใส่สอนซอยเอาสิเลย เอาสิละพี่น้องเอ้ย อืม อืม เดี๋ยวกับมุมฉันกันแท้อะ <laughs> อันนี้แล้วแรงจ้ะ กินแค่เดี๋ยวจะพี่น้องจ๋าอืม อาหารแล้วแรงสาวโอ อืม เจอพริกไปมั้งหัน สุดยอดเลย อืม เบิร์ดเลยพี่น้องเอ้ยตับบาดเดียว <laughs> ตับน้อยโพดโพ อืม โอ้ย อืม อืม กระดาษทิชชู่นะพี่น้อง <laughs> มีกระดาษทิชชู่แล้ว อืม ใบจะงาม สิพันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เนื้อพันเอใบอีเลิศ โอ้ สุดยอดเลย อืม อืม เตะขึ้นดังท้วนเลยจ้ะ สุดๆ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ากินจนเอื้อมเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องอืม อันดีแต่ว่าเนื้อมันบ่หยาบจ้ะพี่น้องจ๋ากินได้กินง่ายกินคล่องจ้ะพี่น้องแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋าจัดให้ตามคำขอนะจ๊ะ เอฟ ซี เข้ามาสาวโอจัดให้เรียบร้อยนะจ๊ะซอยจุมื้อนี้อาจจะเป็นซอยจุเนื้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตับอาจจะมีนิดหน่อยจ้ะอืมแต่ก็แซ่บกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าจัดไปแล้วบอกยังไงจัดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะถ้ามาคลิปนี้นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้สาวโอนี่นะจ๊ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>